กรณีข้อความที่ระบุว่าการคลังนั้นยกเลิกจ่ายเงินบำนาญแก่ข้าราชการค่ะ เรื่องนี้ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงนะคะ ปัจจุบันกรมบัญชีกลางยังไม่ได้รับนโยบายให้ลด หรือยกเลิกการจ่ายเงินบำนาญแก่ข้าราชการบำนาญแต่อย่างใด อีกทั้งพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพุทธศักราช 2494 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ได้นิยามคำว่าบำนาญไว้ว่า หมายถึงเงินตอบแทนความชอบที่ได้รับราชการซึ่งจ่ายเป็นรายเดือน กล่าวคือมีเจตนาที่จะตอบแทนการเสียสละปฏิบัติงานให้กับประเทศด้วยดีเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะ ดังนั้นประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะคะ ขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ค่ะ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่ www.cgd.go.th หรือโทรที่ 02 127 7000 นะคะคุณผู้ชม
สรุปแล้ววันนี้ข่าวมั่วข่าวปลอมทั้งสองเรื่องนะครับ
ค่ะ